สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้พาพี่น้อง FC ไปดู 2 สาเหตุนะครับ ที่ทำให้นะครับเครื่องยนต์ของตระกูลสคุปปี้ไอนะครับทั้ง 2 รุ่นนะครับและก็ตระกูลซูเมอร์ X ทั้ง 2 รุ่นนะครับซึ่งเป็นพื้นฐานเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับรวมไปจนถึงคลิกนะครับพี่น้อง FC นะปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับมันเกิดมาจากตรงนี้นะครับจุดหนึ่งนะครับพี่น้อง FC นะจุดนี้ก็คือฝาปิดกรองอากาศด้านหน้านั่นเองนะครับพี่น้อง FC นะเราเคยเจอปัญหาเราเคยแก้ไขมาแล้วนะครับสำหรับสคุปปี้ไอที่ทำเครื่องไปปั๊บผ่านหน้าฝนเครื่องหลวมทันทีนะครับพี่น้อง FC นะควันดำควันขาวนะครับออกถ้อยเสียเครื่องหลวมไม่มีกำลังอัดนะครับทั้งที่เพิ่งทำเครื่องไปเพียงแค่วิ่งผ่านหน้าฝนนะครับพี่น้อง FC นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ทำไมนะครับผมถึง พูดถึงเรื่องของหน้าหม้อกรองอากาศหรือว่าฝาปิดหม้อกรองอากาศนะเดี๋ยวถอดกรองอากาศออกพี่น้อง FC จะได้เห็นไปพร้อมๆกันผมจะอธิบายให้พี่น้อง FC ได้ฟังไปพร้อมๆกันให้เราได้เข้าใจและก็เอาไปเป็นแนวทางนะ เมื่อเราถอดหม้อกรองอากาศออกมาเราจะสังเกตได้ว่ามีฝุ่นเต็มไปหมดเลยและทีนี้นะครับไอ้ฝุ่นที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะพี่น้องดูออกหรือเปล่าว่าฝุ่นตัวไหนชื้นฝุ่นตัวไหนแห้งนะครับถ้าให้ท่านสังเกตท่านอาจจะสังเกต ดูไม่ออกนะเอาเป็นว่าถ้ามันเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะครับสีน้ำตาลเข้มก็คือชื้นแหละนะครับแต่ถ้าเป็นสีขาวๆนะครับอันนั้นคือแห้งนะครับนั่นหมายความว่าหม้อกรองอากาศเนี่ยมันมีน้ำเข้ามาภายในหม้อกรองเห็นไหม ทีนี้ผมจะให้ดูนะว่าน้ำเข้ามาระดับน้ำสูงแค่ไหนนี่เห็นไหมเปียกๆเนี่ยนะ ระดับน้ำเข้ามาภายในหม้อกรองอากาศมันจะเข้ามาสูงระดับนี้นะ เท่าที่ผมเคยแก้ไขนะเท่าที่ผมเคยแก้ไขนะระดับน้ำสูงประมาณ2ข้อมือได้นะครับก็ประมาณนิ้วกว่าๆนั่นแหละนะครับพี่น้อง FC ขนาดตัวนี้ยังสูงเป็นเซนเลยเห็นไหมตรงนี้นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับที่ฝาของหม้อกรองอากาศมันมีท่อระบายน้ำทิ้งก็จริงครับแต่ นะครับแต่ฟังดีๆนะครับมันตันนะครับมันระบายออกไม่ทันอยู่แล้วนะครับพี่น้อง FC แล้วทีนี้ด้านหลังนะด้านหลังก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้น้ำเข้ามาภายในหม้อกรองอากาศเราจะสังเกตได้ว่าจุดไหนเอ่ยขาวจุดไหนเอ่ยเป็นสีน้ำตาลนะครับพี่น้อง FC ดูออกอยู่แล้วนะครับถ้าดูมุมนี้ยังไงก็ดูออกอันไหนเปียกอันไหนชื้นนะครับนะข้างในมันจะชื้นเห็นไหมโฟกัสให้ดูนะ และจุดที่มันชื้นนะครับนั่นก็คือจุดที่ เครื่องยนต์ดูดน้ำเข้ามานั่นเองนะครับพี่น้อง FC นะรถคันนี้ฝนเพิ่งตกไปเมื่อไม่กี่วันนะครับรถวิ่งผ่าฝนมามันก็มีอาการผิดปกตินะครับก็เลยนะครับได้เอาเข้ามาทำการตรวจเช็คนะครับพี่น้อง FC นะ พอเขาพูดแบบนี้เราก็รู้เลยเพราะว่าเราเคยทำการแก้ไขไปแล้วนะครับหลายคันนะครับสำหรับสคุปปี้นะครับก็คือหนึ่งเลยท่ออากาศตรงนี้ท่อไอดีตรงนี้มันหลวมอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเลยนะหลวมแบบนี้แหละ จริงๆแล้วนะครับ เขาซีลกาวมาอย่างดีนะเขาซีลกาวมาอย่างดีแต่ไม่รู้ว่าใครไปแกะกาวออกนะครับมันก็เลยเกิดจุดรั่วและก็ท่อยางมันหดด้วยทีนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่เชื่อหลายๆท่านอาจจะยังไม่เชื่อผมนะทีนี้ผมจะสตาร์ทเครื่องเร่งเครื่องแล้วก็ฉีดน้ำใส่จุดที่เราคิดว่าน้ำมันจะเข้าไปได้ นะ ตรงนี้ฉีดน้ำใส่ท่อไอดีแล้วก็เร่งเครื่องเลยนะผมจะเร่งเครื่องเพื่อให้เครื่องยนต์มันดูดอากาศดูดน้ำเข้าไปให้พี่น้อง FC ได้เห็นกันชัดๆนะครับแบบไม่หมกเม็ดกันเลยนะ ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ด้านหน้ากรองอากาศผมก็จะจำลองว่าฝนตกนะครับพอฝนตกปั๊บ น้ำมันจะไหลลงไปที่หน้าหม้อกรองทีนี้ตรงหน้าหม้อกรองเนี่ยมันจะทำสันนูนไว้ทำไม นะให้น้ำไหลลงไปทางท่อดูดเลยนะฝนตกปั๊บน้ำมันก็ไหลลงไปทางท่อดูดเห็นไหม ลงไปปากกรองเลยนะครับทีนี้พอเราเร่งเครื่องยิ่งลูกสูบใหญ่เท่าไหร่นะครับแรงดูดมันก็จะยิ่งเยอะมันก็ยิ่งดูดน้ำเข้าไปภายในหม้อกรองอากาศสินะครับ ยิ่งฝนตกก็ยิ่งขับกันเร็วๆทีนี้ยิ่งดูดน้ำเข้าไปกันเยอะเลยนะทีนี้นะครับพี่น้อง FC นี่นะครับ ขนาดเราติดเครื่องนะครับแค่นาทีเดียวนะครับทุกท่านนะเราติดเครื่องนาทีเดียวน้ำก็ยังเข้ามาภายในหม้อกรองอากาศอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเข้ามาประมาณนี้เลยนะเห็นไหม นะครับเห็นไหมนี่ระดับน้ำสูงแค่ไหนนะครับเห็นไหมระดับน้ำสูงเป็นเซน2เซนเนี่ยนะครับพี่น้อง FC นะระดับน้ำก็สูงพอสมควรไส้กรองเปียกด้วยเห็นไหมนะ ครับอันนี้ก็คือน้ำที่เข้าด้านหน้าหม้อกรองอากาศนะทีนี้เรามาดูน้ำเข้าด้านหลังหม้อกรองอากาศกันบ้าง นะครับน้ำที่เข้าด้านหลังของหม้อกรองอากาศนะครับมันก็มาจากท่อไอดีที่หลวมนั่นแหละนะครับพี่น้อง FC มันหดตัวมันหลวมนะครับนี่นะครับเอาให้พี่น้อง FC ได้ดูกันเลยได้รู้กันนะครับว่านี่เป็น2สาเหตุนะครับที่ทำให้เครื่องยนต์ในตระกูลสคุปปี้นะครับซูเมอร์ X นะครับแล้วก็ตระกูลคลิกนะครับหลวมเร็วนะครับมันเกิดมาจากสาเหตุนี้ยิ่งลูกสูบใหญ่เท่าไหร่ยิ่งหลวมเร็วเพราะว่ามันดูดอากาศดูดน้ำเข้าไปเยอะนั่นเองนะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหาเราจะแก้ไขอย่างไรนะครับแล้วก็จะ test ให้พี่น้อง FC ได้ดูว่าเราแก้ไขปัญหาไปนั้นมันจบงานหรือไม่จบนะครับพี่น้อง FC พบกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ